สวัสดีครับผมพบกับช่างแดงเมืองฉอดอีกเช่นเคยนะครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือ Yamaha Mate 100นะครับเป็นรถ2จังหวะนะครับ ก็คือว่ารถสตาร์ทไม่ติดนะครับ เจ้าของเขาก็คิดว่าคอยล์ไฟหรือว่า กล่องไฟ CDI เสียนะครับ แต่ในวันนี้เราจะลองมาเช็คคอยล์ไฟจุดระเบิดในเบื้องต้น ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ทราบกันนะครับ โดยที่เราใช้ มัลติมิเตอร์ในการเช็คกับ อีกวิธีหนึ่งก็คือเช็คแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับ ทีนี้เราจะมาเช็คโดย ดิจิตอลนะครับ มัลติมิเตอร์ดิจิตอล ก็คือเราจะเช็ค คอยล์จุดระเบิดนะฮะ คือขดลวดแรงดันต่ำกับขดลวดแรงดันสูงผมใช้คำนี้นะครับ ผมจะเช็คขดลวดแรงดันต่ำก่อนว่าไอ้เจ้าคอยล์จุดระเบิดเนี่ย มันยังดีอยู่ไหมมันใช้ได้ไหมเอาเลยนะครับผมจะปรับมัลติมิเตอร์มาที่ย่าน 2,000 โอห์มนะครับ เวลาวัดค่าความต้านทานขดลวดแรงดันต่ำเนี่ย มันจะอยู่ที่ 0.2 โอห์มถึง 0.5 โอห์มนะฮะอยู่ราวๆประมาณนี้นะครับ ก็มันมีมัลติมิเตอร์มีขั้วสีแดงกับสีดำนะฮะ ก็ขั้วสีแดงแตะตรงนี้เลยครับ แต่ตรงขั้วบวกของคอยล์จุดระเบิดนะฮะ ขั้วสีดำก็เราลงกราวตรงตัวคอยล์จุดระเบิดเลย ค่าที่ได้ก็คือ เดี๋ยวนะครับ ไม่เสถียรเดี๋ยวครับ 0.2 โอห์มนะครับ ถือว่าขดลวดแรงดันต่ำนี้ ใช้งานได้นะครับทีนี้เราจะมาเช็คขดลวดแรงดันสูงนะครับ ก็ปรับมัลติมิเตอร์มา 20K ครับ ค่ามันจะอยู่ประมาณ 5-8K โอห์มนะฮะ ถ้าเกินจากนี้ไปแล้ว คอยล์จุดระเบิดตัวนี้เสียแล้วนะครับ โดยประมาณนะครับ คอยล์จุดระเบิดตัวนี้เป็นรถคาบูนะครับ เดี๋ยวผมปรับมาแล้ว 20K โอห์มนะทีนี้ก็เซตครับ เซตมาที่0โอห์มนะ ขั้วสีแดงนะครับ มาแตะตรงปลายตรงนี้เลยนะครับ ส่วนขั้วสีดำนี้ของมัลติมิเตอร์ก็ลงที่ลงกราวนะครับ ต้องได้ประมาณ 5-8K โอห์มนะครับ ชัดเจนนะฮะ 6.1K โอห์มนะฮะ แสดงว่า วัดจากมัลติมิเตอร์แล้ว คอยล์จุดระเบิดตัวนี้ ไม่เสียนะครับ ครับก็วิธีนี้ที่เราใช้มัลติมิเตอร์ในการเช็คนะครับก็คือเช็คพวกคอยล์จุดระเบิด รถสูบเดียวนะฮะแทบจะทุกรุ่นนะฮะเช็คดูว่ามันเสียหรือไม่เสียนะครับ ก็ผมเอาที่วัดมัลติมิเตอร์ออกก่อน ทีนี้วิธีหนึ่งคือเช็คแบบลูกทุ่งนะก็ใช้แบตเตอรี่12 โวลต์นะครับ เห็นไหมครับตรงนี้จะเป็นขั้วลบ เราก็พ่วงสายไฟมาเข้ากับ ขั้วลบของคอยล์จุดระเบิดก็คือลงดินนั่นเองนะ ส่วนตัวนี้เป็น ขั้วบวกนะของคอยล์จุดระเบิดนะ ก็พ่วงสายไฟขั้วบวกนะครับ ทีนี้กระแสไฟก็จะผ่านคอยล์จุดระเบิดนะฮะเราก็จะใช้ตัวแปลงนะฮะไอตัว หลอดไฟเลี้ยวนะฮะ สองเส้นนะฮะ เราก็จะมาจ้ำนะครับเพื่อดูว่าคอยล์จุดระเบิดมันทำงานไหม ถ้าคอยล์จุดระเบิดมันปกติไฟตัวนี้ต้องขึ้นนะ อันนี้เช็คแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับไม่ได้มีวิชาการอะไรเช็คว่าโอเคมันยังใช้ได้อยู่ โอเคครับ เพื่อนๆก็หาขั้วไฟเลี้ยวมานะครับสองเส้น ตัวนี้ผมแปลง เป็นกิฟนะครับ ก็ ขั้วบวกนะครับ จิ้มที่ขั้วบวก เห็นไหมครับขั้วลบเรียบร้อยแล้ว ทีนี้จิ้มที่ขั้วบวกนะครับ หนึ่งเส้นนะฮะ จิ้มที่ขั้วบวก หนีบตัวหนีบ น่าจะไม่งงนะครับน่าจะเข้าใจกันอยู่นะครับ สังเกตไฟนะครับ ไฟต้องโชว์นะครับถ้าไฟไม่โชว์ก็แสดงว่าคอยล์จุดระเบิดตัวนี้ พังแล้วนะครับ แต่ครับปึ๊บ เห็นไหมครับว่าไฟติดแล้ว ไฟนะมันผ่าน คอยนะครับ แสดงว่าคอยล์จุดระเบิดตัวนี้ไม่เสียนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่คือเบื้องต้นที่เราเช็คแบบบ้านๆนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมเอามาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในเบื้องต้นนะฮะในการเช็คคอยล์จุดระเบิดนะครับ ยังไงถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe นะครับครับสวัสดีครับ